อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อ่าพบกับคุณครูฟาอีกแล้วนะคะกับกิจกรรมช่วงที่สองกิจกรรมเสริมประสบการณ์นั่นเองค่ะวันนี้นะคะคุณครูฟาก็จะพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยไข่นั่นเองค่ะอ่าก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะเรียนรู้นะคะเราต้องเริ่มดูอาเริ่มบทเรียนกันก่อนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะเราก็ยกมือพร้อมๆกันเลยค่ะอ่านั่งตัวตรงนะคะแล้วก็อ่านตามคุณครูฟาค่ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนา ฮิกมะตะกะ วังชุรอะลัยนามินคอซาอินีเราะห์มะติกะยะอัรฮะมัรรอฮิมีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมัฟตะฮ์อะลัยนา ฮิกมะตะกะวังชุรอะลัยนามินคอซาอินี เราะห์มะติกะยะอัรฮะมัรรอฮิมีนอามีนอ่า ต่อไปนะคะเราก็ไปเรียนรู้พร้อมกับคุณครูเฟิร์นกันเลยค่ะตามคลิปนี้เลยนะคะไปกันเลย
เปลือกไข่เป็นส่วนที่อยู่ข้างนอกสุด มีความแข็งแรง เอาไว้ป้องกันตัวอ่อนที่อยู่ด้านใน เปลือกไข่จะมีรูขนาดเล็กที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะเด็กๆ ถัดมาจากเปลือกไข่เรียกว่าเยื่อหุ้มไข่ค่ะเด็กๆ เยื่อหุ้มไข่จะมีทั้งหมดสองชั้นนะคะ ต่อมาก็คือโพรงอากาศค่ะโพรงอากาศจะอยู่บริเวณด้านป้านของไข่นะคะ ต่อไปเรียกว่าไข่ขาวค่ะ เป็นส่วนประกอบภายในของไข่ เป็นส่วนของเหลวที่ข้นหนืดล้อมรอบไข่แดงเอาไว้ค่ะเด็กๆ มาเด็กๆเห็นสีขาวๆที่ล้อมรอบไข่แดงไว้หรือเปล่าคะ ตรงนั้นเขาเรียกว่าเยื่อหุ้มไข่แดงค่ะ มีประโยชน์ก็คือช่วยหุ้มไข่แดงเอาไว้โดยรอบต่อมาที่อยู่ข้างในสุดตอนนี้ก็คือไข่แดงนั่นเองค่ะ ไข่แดงเป็นส่วนสำรองอาหารเอาไว้ให้ลูกไก่ค่ะ ซึ่งจะเจริญเติบโตจากเชื้อที่ผสมแล้ว เด็กๆเห็นจุดเล็กๆที่อยู่ตรงไข่แดงหรือเปล่าคะ ตรงนั้นเขาเรียกว่าจุดกำเนิดค่ะ จุดกำเนิดก็คือจุดที่สามารถเจริญเติบโตเป็นตัวอ่อนเมื่อได้รับการผสมจากพ่อไก่ค่ะเด็กๆ และส่วนสุดท้ายนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นเส้นที่เป็นเกลียวๆแข็งตรงนั้นไหมคะ ที่ยึดเอาไว้ระหว่างไข่แดง เขาเรียกว่าขั้วไข่ค่ะ ขั้วไข่มีหน้าที่ยึดไข่แดงให้อยู่บริเวณกลางฟองนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เปลือกไข่ เยื่อหุ้มไข่ โพรงอากาศ ไข่ขาว เยื่อหุ้มไข่แดง ไข่แดง จุดกำเนิด ขั้วไข่ เด็กๆจำได้แล้วหรือยังคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วงจรการเจริญเติบโตของไข่ไก่กันดีกว่านะคะ ว่าเขามีทั้งหมดกี่ระยะ ระยะที่หนึ่งนะคะเด็กๆ ก็คือไข่ไก่ใช่ไหมคะ ต่อไประยะที่สองก็คือระยะที่ไข่ได้รับการผสมจากพ่อไก่ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ระยะที่สามก็คือระยะตัวอ่อนค่ะ ระยะที่สี่ก็คือระยะฟักตัวแล้วค่ะเด็กๆ ระยะที่ห้านะคะ ก็กลายเป็นลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆ เห็นไหมเอ่ย น่ารักมากๆเลย และจากนั้นเขาเขาก็จะค่อยเจริญเติบโตกลายเป็นไก่ตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะเด็กๆ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น คุณครูแพรก็มีวิดีโอ วงจรชีวิตของไข่ไก่มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ
คำศัพท์ประจำวันนี้นะคะ จากหน่วยไข่ คำที่หนึ่งนะคะก็คือ egg egg แปลว่าไข่ค่ะ ต่อไปคำที่สองนะคะ อ่านว่า chick chick แปลว่าลูกไก่นะคะ ต่อไปคำที่สามนะคะ chicken chicken แปลว่าไก่ค่ะ แม่ไก่นั่นเองนะคะ อ่าวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยไข่ไปแล้วเนาะอ่าอย่าลืมนะคะทำใบงานที่คุณครูฝากให้เด็กๆทำนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะคุณครูฝากก็ขอตัวไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์